โครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ และครั้งนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงแก้ไขในรายละเอียดครั้งที่ 5 แล้วค่ะท่านประธาน อธิบายได้เลยนะคะว่าดิฉันอธิบายอะไรผิดหรือเปล่านะคะ
แต่เราไม่ได้เปลี่ยนถึง 5-6 ครั้งครับผมต้องเรียนด้วยความเคารพครับหลายครั้งที่ท่านเขียนมาใน รายงานที่นำเสนอต่อสภาเนี่ยท่านผู้อภิปรายเองก็เป็นผู้คาดเดานะครับแล้วก็มีการออกไปสู่สื่อสารมวลชน ก็ทำให้สับสนบ้างไม่ต่างจากท่านอยากจะถามหรอกครับเพราะว่าเราอยากชี้แจงให้มันชัดเจนท่านต้องเข้าใจในกลไกมีการเปลี่ยนแปลงจริงครับในหลายมิติทั้งเรื่องของจำนวนคนที่เข้าสู่โครงการทั้งเรื่องของกลไกรายละเอียดปลีกย่อยรวมถึงแหล่งเงินเองก็ตามเนี่ยนะครับการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งไม่ใช่สิ่งที่พวกผมอยากเปลี่ยนนะครับแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้มันเป็นไปตามกรอบของกฎหมายที่มันเกิดขึ้นสองก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงตามข้อแนะนำข้อเสนอแนะของหน่วยงานที่จะทำให้กลไกสามารถเดินหน้าและ เป็นประโยชน์ได้เราคงจะไม่สามารถเดินเข้าสู่ที่ประชุมพร้อมกับจิตใจที่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องเป็นทางซ้ายทางเดียวหรือเป็นทางขวาทางเดียวเราเปิดกว้างให้ทุกคนได้นำเสนอนะครับทุกออปชันที่มันเกิดขึ้นในที่มันเป็นไปได้นะครับแล้วเราก็รับฟังพร้อมกับนำเสนอต่อคณะกรรมการนโยบายในตัวเลือกที่ดีที่สุดสุดท้ายข้อแนะนำต่างๆเหล่านั้นมาถึงพวกเรานะครับเราก็มีหน้าที่ในการที่จะชี้แจงทำความเข้าใจรวมถึงปรับเปลี่ยนหากจำเป็นเพื่อให้กลไกทั้งหมด comply กับกฎหมายกับรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยืนยันครับว่าขอความกรุณารอวันที่ 10 เมษายนก็จะมีความชัดเจนเพราะจะมีการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตชุดนโยบายนะครับผมต้องเรียนครับว่าทุกคนก็เป็นห่วงและก็ขอบพระคุณในกำลังใจที่อยากจะให้โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันเดินหน้าได้นะครับผมเองก็มีความตั้งหวังเช่นเดียวกัน